กุ๊ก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  ฮู้ วันนี้วันจันทร์ที่ 8 กุมภา 2021 ตึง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  ตึงตึงตึงมีเจ้าของแล้วสองตัวนี้มีเจ้าของแล้ว ไอตัวนี้ก็มีเจ้าของแล้ว ตัวนี้ก็มีเจ้าของแล้ว ตัวนี้ก็มีเจ้าของแล้ว ตกลงขายตัวไหนได้บ้าง <laughs> แล้วก็สีขาวจองแล้ว ตรงนี้ก็จองแล้วสองตัว อันนี้ว่าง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  ส้มว่าง ขาวไม่ว่างสองตัวแล้วกรงนี้ กรงนี้ก็ไม่ว่างสองตัว ไม่ว่างสามตัว อันนี้ก็จองหมดแล้ว มีตัวไหนขายได้บ้าง <laughs> งงเลย จองกันเก่ง หมูอ้วนทำงาน อะหมูอ้วนทำงานอะหมูอ้วนทำงานครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 8 กุมภา 2020 ดุกดิกดุกดิกดูดิตัวเท่านี้หมาน่ะ <laughs> ตัวเท่านี้ ตัวเท่านี้ ดึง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  กินข้าวกันเพิ่งเสร็จ หัวก็จะหลิมๆนิดนึง หัวลงไปมุดข้าวเปียกหมดเลย หัวไปมุดข้าวเปียกหมดเลย รักอะไรกันขนาดนั้นอ่ะ รักอะไรกันขนาดนั้น นี่เดี๋ยวจะไปศรีสะเกษคืนนี้ละ จองที่นั่งไปศรีสะเกษแล้ว อันนี้เดี๋ยว นี่ก็จองแล้วแหละ แต่ว่ารับวันไหนวะ วันสองวัน เดี๋ยวเข้าไปดูก่อน 2 วันนี้แหละ จองแล้ว <laughs> ไปเป็นเด็กศรีสะเกษนะเราอะ ไปอยู่ไกลเลย นี่ก็ไปอยู่รังสิตตัวหนึ่ง แล้วอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวลูกค้ามารับ วันพุธ แล้วก็ตัวเมียไปอยู่รังสิตวันพรุ่งนี้ อังคารเนาะ อังคารหรือพุธนะ พ่อมาดูหนูอยู่หรือเปล่า เนี่ย กิน ตัวเมียนี่ตัวผู้ ลงรูปปุ๊บลูกค้าจองมาเลย